5 4 3 2 1 action สวัสดีค่ะยินดีทุกคนต้อนรับนะคะเข้าสู่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไตเติ้ลนะคะ Universe นะคะ กับดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์วชัยนะคะ กับรายการของดิฉันนะคะ คือแบบอะไรคะจักรวาลแห่งความเป็นไปได้ โอเคป่าวันนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ยอดขายเสื้อ VELENCE Official VELENCE Bangkok by winmetawin นะคะ ก็ 1,000 ล้านตัวเป็นไปได้นะคะ ก็วันนี้นะคะ เรานะคะก็มาอะไรลูกนะ <laughs> ลูกขออภัยขออภัย คือโดยปกติแล้วช่องนี้channel นี้เป็น channel แบบแนะแนวเด็กเรียนต่อต่างประเทศไง โอเคไหมเราก็เลยแบบทุกคนอันนี้ก็คือลูกอะไรคะ ลูกอะไรคะเอาให้ทุกคนได้เห็นเอาใบออกค่ะ เอาใบออกนะคะ ลูก Apple นะคะ อันนี้คือลูก Apple อันนี้คือของจริงเลยนะ ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะณนครมิวนิกโอเค ทุกคนวันนี้นะคะ เราอยากจะเลียนแบบนะคะ คือ Copy คือไม่ใช่ คือแบบจำลองสถานการณ์ให้ทุกคนดูนะ ว่าเกิดว่าสมมุติว่าเราสมมติอีกซีซั่นหนึ่งเนาะแบบเป็นอารมณ์ประมาณแบบจริงๆ ตอนนี้มันเป็นซัมเมอร์จริงๆ ใช่ไหมครับ จริงๆ ตอนนี้มันเป็นซัมเมอร์แล้วก็อีกสักนิดนึงก็จะเป็นแฟชั่นสปริงเนาะแล้วก็จะเป็น winter แต่เราจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าปีนี้นะคะ สีเหลืองมาแรงมากนะคะ ด้วยความที่ว่าทุกคนอันนี้เสื้อตัวนี้เราซื้อตาม <laughs> โอ้ยไม่อยากจะบอกเลยเราซื้อตามวินเมทวินทุกคน เดี๋ยวก็นะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าสีแสงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เฮ้ยมันเลิศมากกับสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่มันเป็นซัมเมอร์ของแบบเมืองนอกอะ่ะ โอเคปะเราก็เลยแบบ เฮ้ยไม่ได้ละ เราต้องไปถอยนะคะ ไปถอยเสื้อนะคะ แบบวินนะคะ ที่ถ่ายลงใน IG ทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะเดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อให้ทุกคนดูเลยนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบสมมุติว่า VELENCE นะคะ เขาเรียกอะไรอะซีซั่น2เหรอ launch นะคะ product อีกครั้งหนึ่งเนาะจะ launch ประมาณไหน เราเดานะ เพราะว่าวินด้วยความที่ว่าเราเห็นวินเนาะกับไบรท์อะใส่เสื้อคือชอบใส่เสื้อเหมือนแบบอยู่เมืองนอกอะแบบอาจจะด้วยความที่ว่าตึก GMM แบบอาจจะแบบแอร์เย็นมากเหมือนแบบอยู่เป็นฐานทัพขั้วโลกเหนืออะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเราก็เลยแบบเดาว่าเนี่ยแหละอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไบรท์กับวินถึงชอบจริงๆไม่ใช่ไบรท์กับวินนะคือแบบทุกคนด้วยนะคือเท่าที่เราเห็นเนาะศิลปินคนอื่นด้วย ก็ชอบใส่เสื้อแบบเหมือนเป็นสเวตเตอร์อ่ะเขาเรียกว่าสเวตเตอร์โอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะยังไงคะจะเปลี่ยนนะคะไลฟ์จะเปลี่ยนโชว์เลยนะเฮ้ยนี่เราเฮ้ยเปลี่ยนโชว์เลยอ่ะเอ้ยเขินนะเขินนะเฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนโชว์เลยเปลี่ยนโชว์เลยนะคะณจุดๆนี้นะคะ นะคะวินเมทวินได้มีใส่เสื้อ Collection ของอะไรแล้ว มี Prada เนาะได้เป็นได้ไปถ่ายแบบ Prada ที่The Emporium ป่ะ ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็อีกอันนึงรู้สึกเป็นใส่ชุดของ Louis Vuitton นะคะ ไปถ่ายแบบของแพรวอมรินทร์ Printing and Publishing นะคะจำกัดมหาชนนะคะวันนี้เราก็อยากจะนะคะโอเคปะโอเคปะพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นทุกคนขาทุกคนขาเราจะเปลี่ยนเสื้อให้ทุกคนนะคะคือไม่ใช่เปลี่ยนค่ะจริงๆมันคือการใส่ทับนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแว่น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  แว่น ทำยังไงกับคะแว่นค่ะ อุ๊ยอันนี้คือแบบสดจริงๆนะเนี่ยสดมากๆเลยอะไลฟ์สด ไลฟ์สดส่งตรงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จากนครมิวนิกนะคะไลฟ์สดณนครมิวนิก โอเคปะโอเคปะทุกคนเคยถามนะคะน้องๆเคยถามว่าพี่ไตเติ้ลและพี่ไตเติ้ลทำอะไรที่ประเทศเยอรมันคะพี่ไตเติ้ลเรียนปริญญาโทนะคะสาขารัฐศาสตร์การระหว่างประเทศอุปผมดิฉันนะคะดูผมดิฉันนะคะวันนี้เราไลฟ์สดณนครมิวนิกนะคะกับครูพีเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะวันนี้เรามาในแนวแบบอะไร เรามาเป็นแบบเราเรียกกันแบบเราๆเนาะเพราะว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแฟนคลับเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับสิดารานะคะที่พวกเรารักนะคะก็คือวินเมธวินนั่นเองนะคะก็วันนี้นะคะเราก็ใส่ทุกคนดูทุกคนเห็นไหมอะทุกคนเห็นไหมบางทีเราอาจจะต้อง ยืนนิดนึงเนาะทุกคนเห็นปะเนี่ยคือแบบอารมณ์เหมือนแบบคือมันจะแบบหลวมๆอันนี้คือแบบไซส์ S นะไซส์ S ก็ยังดูแบบหลวมๆเลย ทุกคนจำได้ปะมีคำหนึ่งที่วินพูดเอาไว้ทุกคนจำได้ปะคือแบบถ้าวินจะออก product ขึ้นมาวินจะออก product ที่แบบมันเป็นเสื้อที่มันใส่สบายที่มันเป็นแบบอารมณ์แบบ oversized เพราะว่าอารมณ์แบบยังไงคะเหมือนเอาเสื้อแฟนมาใส่ <laughs> โอเคปะทุกคนคือแบบวินบอกกับ คือบอกเราจำไม่ได้ว่าในรายการไหนแต่ว่าแบบคือแบบ ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอารมณ์เหมือนแบบขโมยเสื้อแฟนมาใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนคือแบบเราฟังแล้วแบบ เฮ้ย มันมีความกุ้มกิ่มอะแล้วก็แบบทุกคนเห็นตอนแนะนำตัวป่ะเห็นตอนแนะนำตัวใน Lazada Live ป่ะคือ Live Lazada Mid Year Sale Live อะไรนั่นน่ะจำได้ป่ะเราก็จำชื่อไม่ได้แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราหมายถึงอะไรใช่ไหมคะนั่นแหละไบรท์แนะนำตัวว่าอะไรนะสวัสดีครับผมวินเมธวิน คือแบบเธอไม่ใช่เพียงแต่พิธีกรเว้ย เราอะที่ดูอยู่ทางนี้อะไกลเป็นพันพันไมล์เป็นหมื่นไมล์อะเราก็กรี๊ดแบบ <laughs> ไม่ไหวแล้วโอเคปะคือเราก็แบบเฮ้ย มันน่ารักมากเลยอะแบบเธอคนเป็นแฟนเขาเล่นกันอะแบบอารมณ์แบบ ถ้าหนูเป็นสายวายหนูจะต้องรู้จากหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นหนังยุโรปหนังอิตาลีนะคะเขาเรียกว่าหนังชื่อนั้นชื่อว่า Call Me by Your Name ถูกต้องแล้วนะคะคือแบบ คือเหตุมันเกิดแบบนี้ เหตุมันเกิดแบบนี้ คือวันนั้นน่ะสองคนนี้ไปทัศนศึกษาถูกไหมอ่ะฮะ พระเอกกับอะไรคะ นายเอกไปทัศนศึกษา พระเอกนี่เป็นอะไรคะ เป็นนักเรียนปริญญาเอกเนาะ เป็น doctoral students จริงๆ ไม่ได้เรียกว่า students เขาเรียกว่าเป็นdoctoral candidates นะ ต้องเรียกประมาณนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกของ professor นะคะ ลูกของ professor นะคะ ก็อายุประมาณแบบ 18-19 เนาะ แบบเพิ่งแตกหนุ่มเลยอะแล้วแบบ นักศึกษาหนุ่มเนาะก็มาจากอเมริกาเป็นหนุ่มอเมริกัน แต่ว่าแบบมีเชื้ออิตาเลียนนิดนึง แล้วก็แบบมาหา professor ที่อิตาลีตอนหน้าร้อน แล้วก็ทุกคนก็ไป อะไรคะ คือไม่ใช่ทุกคนแค่2คนนะคะ คือเขาไป ทัศนศึกษา ไปแบบไปเที่ยว คือไปเที่ยวนั่นแหละ คือแบบไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสักแบบคืน2คืนเนาะ ถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ ก็ไปที่แบบ เราจำไม่ได้ว่าทางตอนใต้หรือทางตอนเหนือของอิตาลีเนาะ คือเขาไปเที่ยว แล้วก็แบบ คือก็เมาเนาะ กินดื่มแอลกอฮอล์อะไรกันแบบเป็นเรื่องปกติของฝรั่งเนาะ เขาก็ดื่มแอลกอฮอล์กัน นะคะคำเตือนนะคะ แอลกอฮอล์ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำเสมอไปนะคะ ไม่ต้องดื่มก็ได้นะคะ โอเค อันนี้สอนเด็กๆเอาไว้นะ ไม่จำเป็นต้องดื่มสุราเป็นก็ได้ผู้ได้นะ ได้ผู้ดีด้วยนะ โอเคปะอ่ะฟังต่อฟังต่อนะคะ ลูกนะคะ น้องๆค่ะนะคะ พี่อยากเมาพี่อยากเมาคืออะไรคะ แล้วตอนกลางคืนใช่ปะตกกลางคืนนะคะสองคนเนาะเขาก็อะไรคะ เขาก็นอนข้างๆกัน แล้วเขาก็แบบ ก็แค่แบบกอดกันเนาะคือไม่ใช่เชิงกอดกันแบบคือเป็นอารมณ์แบบหนูจะเข้าใจคำว่า cuddle ไหมคือคลิปนี้จะต้อง18บวกนะคะ คลิปนี้เป็น 18บวก สองคนเขา cuddle กันใช่ปะ cuddle คือแบบกอดกอดเฉยๆไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น แล้วเขาก็แบบ อีกคนอะที่อายุเยอะมากกว่า ก็แบบบอก คือบอกอีกคนว่าแบบ เฮ้ย คือแบบพระเอกบอกนายเอกว่า this night can we just can I call me call you call me by your name and I will call you by mine แบบ คือแบบเธอเรียกชื่อเธออะว่าฉัน และฉันจะเรียกชื่อฉันอะว่าเธอ คือแบบทุกคนคือ Lazada Live วันนั้นคืออารมณ์แบบ call me by your name มากๆ คือแบบ เฮ้ย สวัสดีครับ ผมวินเมธวินอะคือแบบไปพูดแบบนั้นอะ แล้วแบบวินก็แบบเธอวินเสียอาการเหมือนกันอะแล้วก็เลยแบบเฮ้ย แบบนี้ไม่ได้นะแบบแฟนคลับแบบ เฮ้ยด้อมแตกจริงๆ ถ้าเนี่ยนะเปิด Impact Arena รับรองว่า Impact Arena ไม่พอ นี่พูดความจริงเลยนะ Impact Arena ไม่พอจุคนนะคะ เพราะว่ามีแฟนคลับทั้งหมดประมาณพันล้านคนได้นะคะ ให้วินเมทวินและ bbrightvc เนาะ bbrightvc พี่อะไรนะคะ อะไรคะแอดมินย่าเนาะ แห่ง channel อะไรคะTU Sexy Boy <laughs> พี่ย่านะคะ พี่ย่าก็พูดว่าอะไร พี่ย่าก็พูดว่า อะไรนะ อะไรนะ เอ้าลืมแล้วจะเล่าเรื่องอะไรเนี่ย พี่เล่าพี่ย่าก็บอกแล้วอ๋อไบรท์วอซอเนาะถ้าทุกคนไปตามดูคลิปนะ ทุกคนจะรู้ว่า พี่ย่าแห่งอะไรคะแอดมินแห่งTU Sexy Boy เรียกไบรท์ว่าไบรท์วอซอเมื่อสมัยหลายปีที่แล้วเนาะโอเคป่ะ2 ปีที่แล้วอะประมาณนั้นเอง ซึ่งแบบวันนี้แบบโหโด่งดังมากจนทุกคนเรียกว่าเป็นไบรท์วชิรวิทย์แล้วอะแบบคือไม่น่าเชื่อว่าแบบเฮ้ยวิวัฒนาการแบบพวกเราดีใจมากๆเลยนะ คือแบบเราก็จริงๆ เอาพูดจริงๆนะเรายังไม่รู้จักเลยนะไบรท์อะเรารู้จักไบรท์ก็คือตอนแรกก็คือตอนนี้แหละ ตอนที่เล่นอะไรคะหมอฉลาม แล้ว ขออะไรคะ <laughs> ดิฉัน <laughs> I have to swear ตรงนี้เลยคือแบบพูดความจริงเลยนะ คืออะไรรู้ปะคือเราไม่ได้ดูหมอฉลามตอนที่เขากำลัง on air ตอนนั้นเว้ย คือเราไปดูแบบตอนที่เขาแบบปิด ทุกอย่างแบบคือเขาไม่บูมแล้ววะ <laughs> คือซีรีส์เรื่องนี้ไม่บูมแล้ววะดิฉันมาดูตอนหลังดูตอนช่วงโควิด ทุกคนดิฉันจะบอกเลยนะดิฉันดู เฮ้ยไม่ใช่สิโควิดก็ไม่ใช่ excuse me ดิฉันดูตอนประมาณช่วงคริสต์มาสใช่ช่วงคริสต์มาสมีวันหยุดเยอะมหาลัยนะคะ พี่ก็เปิดดูเลยนะคะ พี่ก็แบบว่างๆก็แบบเฮ้ยไม่รู้จะดูอะไร ก็แบบเฮ้ยหมอฉลามน่ารักดีอะ <laughs> นี่คือประเด็นเลยนะหมอฉลามน่ารักดี พี่ก็เลยเปิด แต่กลายเป็นว่าเอ้าก็ได้รู้จักกับหมอเป้งตอนเด็ก ซึ่งก็แบบเฮ้ยมีความเป็นลูกครึ่งมากๆเลย เราก็แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยฉันจะต้องติดตามคนนี้คือใครเนี่ยฉันต้องไป search ให้ได้คนนี้คือใคร สรุปก็รู้ว่าคือเป็นไบรท์วชิรวิทย์ชีวอารี แล้วก็แบบ นี่พูดจริงๆเลยนะ เราก็เลยไปดูแล้วก็แบบเหมือนวิดีโอใน YouTube มันก็แบบจัดลำดับอัลกอริทึมขึ้นมาให้ว่าแบบเฮ้ย มีอีกวิดีโอคลิปนี้นะที่น่าสนก็คือเป็น trailer หรือว่าเป็น teaser ของซีรีส์เพราะเราคู่กันนั่นเอง นั่นก็คือเป็นที่มาที่ทำให้ดิฉันแบบบ้าคลั่งเพราะเราคู่กันว่าเพราะดิฉันติดตามเพราะเราคู่กันมาตั้งแต่ตอนคริสต์มาสจนมาถึงตอนอะไรคะ21 กุมภาพันธ์ปะกุมภาหรือมีนาทุกคน 21 กุมภาหรือมีนาบอกดิฉันทีนะคะ รู้สึกว่าน่าจะมีนาหรือเปล่าเฮ้ยกุมภามากกว่า <laughs> กุมภาปะ ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าวันนั้นน่ะที่ซีรีส์ on air เป็นวันแรกอ่ะเป็นวันเกิดของ Win Metawin Opas-Iamkajorn ทุกคนเฮ้ยโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญซีรีส์ on air วันแรกเป็นวันเกิดของนายเอกแต่เธอคิดดูนายเอกจะดังขนาดไหนหุยพูดเลยยังขนลุกเลยอ่ะแบบพูดเลยยังขนลุกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นเรื่องที่แบบคือเขา คือจัดสรรมาแล้วอะจักรวาลจัดสรรมาให้แล้วอะโอเคป่ะแบบโลกใบนี้จัดสรรมาให้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้แล้ว ให้ Win Metawin ได้แบบ you เกิดมา you ยังไงหมายความว่าไงครับ อยู่เกิดมาในวงการบันเทิงเนี่ย พร้อมคือแบบพร้อมที่จะยิ่งใหญ่เลยอะ <laughs> คือว่าวัน on air ซีรีส์เป็นวันเกิดอะ คือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำแบบนี้ได้นะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำได้นะ ขนาดดาราแบบระดับ top สมัยก่อนยังไม่สามารถที่จะล็อกคิวแบบให้แบบซีรีส์มา on วันเกิดได้เลยอะวันแรกอะจริง อันนี้คือแบบเฮ้ยแว่นครู <laughs> เป็นฝ้าค่ะแว่นครูเป็นฝ้าเฮ้ยแว่นเราเป็นฝ้าเราเฮ้ยขอโทษอีกแล้วเฮ้ยขอโทษอีกแล้วทำไมต้องขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยทำไมเราต้องทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคะนะคะอ๋อเราว่าเราจะพูดกับทุกคนว่าเราไง อุ้ยขออภัยด้วยนะคะ มีรถเสียงดังนะคะแต่ว่าเรามีความสุขกับการที่ว่าเราไปเก็บสตรอเบอรี่มานะคะ ทุกคนคะเราไปเก็บสตรอเบอรี่ใน courtyard ของเรานะคะสวนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็เลยแบบนั่งในสวนแล้วกันเราวันนี้อากาศดีมากคือแบบตอนเช้าแบบฝนตกนิดๆแล้วก็แบบตอนนี้คือแบบแดดจะออกไปประมาณแบบสัก5วัน8วัน9วันอย่างนั้นไปเลยอ่ะเป็นคือแบบ คือถ้าแดดออกสำหรับชาวฝรั่งนี่คือว่าแบบเฮ้ยโชคดีมากๆนะเพราะว่า อยู่เมืองนอกเนี่ยมันหาแดดยากมากนะลูกแล้วแบบใครคือแบบคือกลับไปเมืองไทยนี่จะแบบ appreciate แสงแดดเลยอะคือแบบอยู่เมืองไทยคือแบบเราอาจจะกลัวแดดแล้วเราก็จะวิ่งหนีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ยวิ่งเข้าหาเลย ทุกคนเราให้ทุกคนดูเสื้อเราอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะนะคะ เราจะแบบกดลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ โอเคป่ะนี่กดสุดแล้วนะ ย่อสุดแล้วได้ประมาณนี้นะคะ กดให้อีก กดให้อีกอ่ะประมาณนี้อ่ะโอเคโอเคไม่กดไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวติดเรทนะคะ เอาแค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวติดเหลืองนะคะ เดี๋ยวติดเหลืองนะคะ เอาเท่านี้พอค่ะนะคะ ทุกคน โอเคไหมโอเคไหมวันนี้เรามาอะไรครับโปรโมทนะคะ คือทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบ คือเราจำลองสถานการณ์ไงสมมุติว่าแบบออกอีก ทำไมเราเรียก season เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อีก season เสื้อผ้าเขาเรียกว่าเป็น season ไหมลูก season เขาเรียก season ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ กูจำไม่ได้แล้วว่าอีกแคตตาล็อกแคตตาล็อกก็ไม่ใช่ ออกอีก จะเรียกยังไงอ่ะ ดูสิหงุดหงิดมากเลยเราไม่รู้คำนั้นเราจะพูดว่าอะไรอ่ะอือฮะคือออกอีก season หนึ่งโอเคไหมคือถ้าออกอีก season หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเราเดาได้เลยนะว่าคงจะเป็นเสื้อสเวตเตอร์แบบนี้แขนยาว ก็แบบใส่ได้อุ่นๆ เพราะว่าคือแบบ เนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าไบร์ทวินเป็นคนชอบใส่เสื้อแบบสเวตเตอร์แบบนี้อยู่แล้ว ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ทุกคนเห็นจีวองชีปะทุกคนเห็นจีวองชีที่ไบร์ทวินใส่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ เราคิดว่านะ คือ ถัดไปนะThe next launch แล้วกันพี่เรียกว่า the next launch ได้ไหมว่าแบบ the next launch that Win Metawin will launch his product, I mean like his brand. You know what's the name of his brand? VELENCE Bangkok โอเคว่า VELENCE Bangkok นะคะ ก็ไงคะ เชื่อได้เลยว่าจะต้องเป็นเสื้อแบบอารมณ์แบบเป็น pullover เป็นแบบไม่ใช่ hoodie เป็น pullover เป็นแบบสเวตเตอร์นะคะ ประมาณนี้เราเดาได้เลยนะ จริง ๆ นะ โอเคไหมวันนี้เราก็ยังไงคะ มีนะคะพอเท่านี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้นอนหลับฝันดีนะคะ ได้ฟังนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ อันแหลม <laughs> จะหลับไหมคะ จะหลับไหมคะ น้องบอกจะหลับแล้วหนูจะหลับได้ไหมคะพี่ โอเคเอาไม่เป็นไรหลับหลับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้พี่จะทำให้น้องหลับให้ได้นะคะ ก็ยังไงคะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ไบรท์กับวินต่อไปด้วยนะ โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมไม่ต้องเชื่อเราก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนน่าจะทำอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับที่เราทำเนาะก็เป็นกำลังใจให้ไบรท์วินต่อไปเนาะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะดิฉันจะนะคะในอีกคลิปนะคะ ถัดไปนี้ที่ฉันจะ cut และจะสั่ง action ฉากใหม่นะคะ ก็คือเราจะพูดถึงอะไร เราจะพูดถึง เพราะเรายังคั่นกู <laughs> เพราะเรายังคู่กันอะไรนะ ชื่อเล่นๆก็เรียกว่าอะไรคะ ยังคั่นกู เพราะเรายังคู่กัน ชื่อเล่นๆก็คือยังคั่นกูนะคะ ภาษาอังกฤษก็ Still 2gethertheseries โอเค ตามนี้ปะโอเคปะเราก็แบบขอบคุณอะไรคะ เราต้องขอบคุณอะไรคะ ขอบคุณพี่จิตติมากๆพี่จิตติเรนนะคะคุณจิตตินะคะที่ได้นะคะแบบมีความอะไรคะเมตตากรุณานะคะ ชาวด้อมนะคะ พวกเรานะคะที่เขียนเพิ่มแต่งเพิ่มให้อีก 5 บทพิเศษนะคะสำหรับ 5 ตอนพิเศษที่จะ on air เป็นยังคั่นกูนะคะ ก็มีไบร์ทพี่ไบร์ทกระซิบมาใช่ไหมคะ พี่ไบร์ทกระซิบมาใช่ไหมตัวเอง ว่าแบบอะไรประมาณสิงหา <laughs> โอเคว่าสิงหาแล้วแบบเฮ้ยสิงหานะคะ เตรียมพร้อมเลยอะคือแบบเตรียมพร้อมออกกำลังกายให้ผอมเลยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมทำผิวให้แบบนะคะขาวโอโมนะคะดิฉันก็จะอะไรคะถ้าเกิดว่ายอดแบบครบแบบ1,000 subscriber นะดิฉันจะถอดเสื้อแล้วก็จะโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวเลยถึงความขาวโอโมนะคะ ให้ทุกคนเห็นช่วงล่างเลยนะ โอเคปะถ้าถึง1,000 sub นะ ภายในแบบเดือนเดียวนะ ถึงแบบกรกฎานะทั้งเดือนนะ ถ้าเป็น1,000 sub ได้นี่แบบ เราจะใช้เวลาประมาณ 10 วันในการออกกำลังกายลดน้ำหนักควบคุมอาหาร แล้วก็แบบวันที่ 15 สิงหาคม เราจะโพสต์ให้ทุกคนดูถึงความขาวโอโมของเราเลย เฮ้ย นี่ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าแบบจริงๆ อยู่เมืองไทยนี่คือเราแบบ ผิวเรามันแทนมากแล้วมันแบบเวลาโดนแดดปุ๊บมันแทนแบบฝรั่งอิจฉาเลยอะต้องพูดแบบนั้น ถึงทุกวันนี้เราก็แบบ แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาเรามาอยู่เมืองนอกมาอยู่ยุโรปมาอยู่เยอรมันแล้วแบบทำไมผิวเราแบบมันโดนแดดแล้วมันไม่ค่อยดำเหมือนตอนอยู่เมืองไทยเราก็ไม่รู้นะ คือแบบเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นข้อดีที่ว่าจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะคะอ๋อ six pack นะคะดิฉันเขินมากๆนะคะที่ต้องโชว์ six pack นะคะ เราจะโชว์ Instagram ส่วนตัวนะคะ เราจะไม่โชว์บน YouTube เพราะว่าโชว์บน YouTube มันจะติดเหลืองนะคะ เดี๋ยวเขาจะนะคะติดเหลืองนะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เราจะไปโชว์ที่ Instagram นะคะ ทุกคน Instagram ก็หาได้ง่ายๆ Search ตามชื่อใน YouTube นี้เลยค่ะ Title Universe นะคะ เขียนติดกัน Title Universe เขียนอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ก็ ใครอยากติดตาม Instagram นะคะ ไปติดตามพี่ได้อีกนะ โอเคปะไปติดตามพี่ได้อีก ไปติดตามเราได้อีก เออเราหรือสิเรานะ ต้องพูดเรานะคะเออเพราะว่าปกตินะคะแนะแนวเออกับน้องๆเยอะก็เลยเรียกเป็นพี่เป็นน้องเป็นครูเป็นนักเรียนอะไรเงี้ย สอนภาษาเยอรมัน สอนภาษาอังกฤษ สอนเคมี สอนอะไร ทำข้อสอบ IELTS ด้วย สอนทุกอย่างนะคะ เออ ขออภัยรถแทรกเตอร์ผ่าน <laughs> ขออภัยนะคะ รายงานสดณนครมิวนิกนะคะ วันนี้ก็ดิฉันปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะลา คุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณที่ like subscribe แล้วก็แชร์นะคะ ก็ we'll get in touch. Bye bye.